เออมึงเข้าไปยังไงวะเนี่ย
พี่เอาคลิปตัดดิ
ฮะ
ครีมตัดแม่
ครีมแดงอ่ะ
เออง้างลง
เข้าไปยังไงของมึง แล้วจะออกยังไง
ใจเย็นนะ
เออมึงเข้าไปยังไงวะเนี่ย
พี่เอาครีมตัดดิ
ฮะ
ครีมตัดแม่
ครีมแดงอ่ะ
เออง้างลง
เข้าไปยังไงของมึง แล้วจะออกยังไง
ใจเย็นนะ
เฮ้ย มึงเลือกตัดในดีมึงเลือกตัด
ลงมานี่เอ้า
หรือว่าตัดซี่ไปแล้วไม่ได้เห็นตอนตัดซี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มานี่
โอ้
โอ้
ยสัตว์
ย
เพราะมึงคนเดียวปัญหาทั้งซุ้ม
ไปเลย
เออมึงเข้าไปยังไงวะเนี่ย
พี่เอาคลิปตัดดิ
ฮะ
ครีมตัดแม่
ครีมแดงอ่ะ
เออง้างลง
เข้าไปยังไงของมึง แล้วจะออกยังไง
ใจเย็นนะ
เฮ้ย มึงเลือกตัดในดีมึงเลือกตัดตรง
ลงมานี่เอ้า
หรือว่าตัดซี่ไปแล้วไม่ได้เห็นตอนตัดซี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขา มานี่
โอ้โห
โอ้
ไอ้สัตว์
ย
เพราะมึงคนเดียวปัญหาทั้งซุ้ม
ไปเลย